สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวคำอำลาลิเวอร์พูลสนับสนุนผู้สืบทอดตำแหน่งตามรอยเฟอร์กูสัน เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อมั่นในผู้ที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งของเขาในช่วงท้ายของการอำลาแฟนๆหลังจบเกมสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เคยแสดงการสนับสนุนเดวิดมอยในปี สองพันสิบสาม เจงเขากล่าวชื่นชมอาร์เนสล็อตว่าเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่พร้อมทั้งกระตุ้นให้แฟนบอลสนับสนุนสล็อตอย่างเต็มที่โดยเชื่อมั่นว่าสโมสรจะอยู่ในมือที่ดีและเติบโตต่อไปในรากฐานบนแข็งแกร่งซึ่งเขาได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ที่เขามารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบห้า เจอร์เก้นคล็อปป์ยืนยันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายใต้การคุมทีมของสล็อต โดยเชื่อมั่นว่าทีมจะมีศักยภาพที่เพียงพอที่จะรักษาผลงานที่ดีเอาไว้ โดยเจอร์เก้นคล็อปป์กล่าวว่าทีมมีการพัฒนาไปมากและไม่จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ผมพอใจกับผลงานที่ผ่านมา เจคอบยังกล่าวถึงอนาคตของตนเองโดยยืนยันว่าเขาจะพักผ่อนอย่างเต็มที่หลังจากทุ่มเทให้กับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมทั้งยอมรับว่าเขาอาจจะไม่กลับมารับงานคุมทีมอีกเนื่องจากต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการทำงานซึ่งตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อน ดูว่าอาเรียนผู้รักษาประตูมือสามของลิเวอร์พูลอาจจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปหลังจากการที่ไม่ได้รับการกล่าวคำอำลาในเกมสุดท้ายของฤดูกาล ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นคืนสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปป์ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเขาเป็นเสาหลักของสโมสรตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จากการจากไปของเขาเป็นเรื่องที่สะเทือนอารมณ์สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนแต่ยุคใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายใต้อาร์เนสล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ สล็อตจะเข้ามาทำงานหนักเพื่อให้เทียบเท่ากับเจอร์เก้นคล็อปป์แต่เขาจะได้คุมทีมลิเวอร์พูลที่มีขุมกำลังที่พร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าแม้จะมีโจเอลมาติปกับติอาโกอาคันตาลาที่รับการอำลาอย่างสมเกียรติในเกมวันอาทิตย์ แฟนๆที่ตาไวอาจสังเกตเห็นว่ายังมีผู้เล่นลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งที่สัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่การที่เขาไม่ได้รับการกล่าวถึงจากสโมสรอาจเป็นสัญญาณว่าเขาจะไม่ได้ย้ายออกจากทีม อาเรียนเป็นผู้รักษาประตูมือสามในวัย สามสิบเจ็ด ปีที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาเคยบอกใบ้ว่าพร้อมที่จะย้ายกลับไปสเปนอย่างไรก็ตามหากเป็นเช่นนั้นจริงอาเรียนคงได้รับโอกาสในการกล่าวอำลาแฟนๆของลิเวอร์พูลในเกมวันอาทิตย์แล้ว อาเรียนอาจไม่ใช่ส่วนสำคัญของทีมอีกต่อไปแต่เขาก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญเมื่ออลิสซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บในฤดูกาลนี้ที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ เขาลงเล่นไปแค่ ยี่สิบหก เกม ใน ห้า ปี แต่อาเรียนก็เคยได้รับคำชมจากแกรี่ ลีนิเกอร์ว่าเหลือเชื่อในปี สองพันสิบเก้า เขามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม บางคนอาจไม่เห็นด้วย แต่เราคิดว่าอาเรียนสมควรได้รับช่วงเวลาของเขา หากเขาย้ายออกไป และเจนคล็อปในฐานะคนที่เขาเป็นคงต้องการให้อาเรียนได้รับมัน อาเรียนเคยอยู่ในสถานการณ์นี้มาก่อน สถานการณ์ของเขาเหมือนกับปีที่แล้ว ก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญาใหม่ หนึ่ง ปี ซึ่งแน่นอน สิบสอง เดือนที่แล้วเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปยังคงอยู่ที่สโมสร หากไม่มีเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมคนเดียวที่เขารู้จักที่ลิเวอร์พูล การต่อสัญญาอีกครั้งก็อาจจะซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย อย่างน้อยที่สุดอาเรียนก็ต้องคุยกับสล็อต ความจริงก็คือลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องเก็บอาเรียนเอาไว้ในอนาคต เพราะเควินเคโลเฮอร์ยังไม่แน่นอน และการนำผู้รักษาประตูมือสองและมือสามเข้ามาในตลาดการซื้อขายนักเตะนั้นจะเป็นเรื่องยาก ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกอื่นเช่น วิเทสลาสจาโรสที่มีฤดูกาลที่ดีในการยืมตัว แต่เนื่องจากอาเรียนเป็นสมาชิกที่ได้รับความนิยมในทีม การเก็บเขาไว้เป็นระยะเวลาอีกหนึ่งปีก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล หลังจากที่เหตุการณ์ในวันอาทิตย์เราคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ลิเวอร์พูลและแมนยูกำลังแข่งขันแย่งชิงตัวโอลิลอน คอสซูนู กองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเข้าสู่ทีมให้ได้ในฐานะตัวแทนของโจเอลมาติป มีข่าวอัปเดตรายงานล่าสุดเกี่ยวกับข่าวการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลัง เมื่อมีรายงานมาว่าณตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้นั่นต่างก็กำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักเพื่อที่จะได้เซ็นสัญญากับโอลิลอน คอสซูนูกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความพร้อมเป็นอย่างมากที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ นั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นต้องการผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังคนใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ของเจอมาเตปที่กำลังจะอำลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากหมดสัญญา โดยโอลิลอน คอสซูโนย้ายมาร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันเอ็ด ด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านยูโร โดยลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง นัดในทุกรายการ และฤดูกาลนี้นะครับนักเตะรายนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมของจาบี อลอนโซเป็นอย่างมากในการคว้าแชมป์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันแบบไร้พ่าย โดยนักเตะรายนี้ได้โอกาสลงสนามไปแล้วมากถึง สามสิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือได้ว่าประสบความสำเร็จในทีมชุดใหญ่ โดยผู้เล่นรายนี้นะครับตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งเอาไว้ทุกอย่าง โดยตามรายงานที่ออกมานั้นระบุว่าลิเวอร์พูลนะครับนั่นเพิ่งจะแสดงความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้เมื่อเร็วๆนี้ โดยณตอนนี้มีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ท็อตแนมสเปอร์ เรอัลมาดริด และไบเยิร์นมิวนิกต่างก็แสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวกองหลังในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาร่วมทีมด้วยกันทั้งนั้น และดูเหมือนว่าไมเคิลเอเวิร์ด ซี อี โอ ของ Fairway Sport Group กำลังเป็นผู้สั่งการด้วยตนเองว่าโอดิลอน สคอซูนู คือหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลจะต้องให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งกับการย้ายทีมเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มต้นงานของพวกเขาในทันทีด้วยการเตรียมการเปิดฉากเจรจากับตัวแทนนักเตะรายนี้รวมไปถึงพูดคุยกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเร็วๆนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือลิเวอร์พูลต้องการเอาชนะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมสเปอร์ซึ่งเป็นสองทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกให้ได้และที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เคยส่งทีมงานเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาแล้วตั้งหลายครั้งแต่ในตอนนั้นยังไม่มีความสนใจที่ชัดเจนสำหรับในตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นได้โดดร่วมวงไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้แบบจริงจังแล้วโดยคาดการณ์ว่าทางด้านของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะตั้งราคาขาย โอดิลอน คอสซูนูเอาไว้ที่ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แต่เชื่อว่าทางด้านของชาบีอลอนโซนั้นน่าจะคัดค้านการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมอย่างเต็มที่เพราะถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวหลักที่มีความสำคัญต่อทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสำหรับการสู้ศึกในฤดูกาลหน้าเป็นอย่างมากดังนั้นคงต้องมาวัดใจกันแล้วละครับว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะยอมปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมหรือไม่และนักเตะรายนี้จะมีค่าตัวพุ่งสูงไปที่เท่าไหร่กันแน่เพราะตอนนี้ก็มีหลายทีมเหลือเกินที่ต่างอยากจะได้ตัวกองหลังตัวเก่งรายนี้ไปร่วมทัพนะฮะ พอเมอร์สันเชื่อว่าอาร์เน สล็อตนะครับจะไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะจะถูกตีกรอบให้ต้องเดินตามรอยเท้าของเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้น พอเมอร์สันนะครับนักวิเคราะห์ชื่อดังจากช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกโรงเตือนไปยังอาร์เน สล็อต ว่าที่เจ้านายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูลว่าตัวของนั้นอาจจะไม่ได้ทำงานในรูปแบบที่ตัวเขานั้นต้องการเพราะเชื่อว่าทั้งเหล่าผู้บริหารของสโมสรและแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างอยากเห็นอาร์เน สล็อตทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปที่เคยทำเอาไว้ในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาเพราะทุกคนเสพติดรูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นของทีมสไตล์การทำทีมและชัยชนะที่กุนซือชาวเยอรมันรายนี้เคยทำเอาไว้ได้ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการปรับตัวที่ยากลำบากมากๆของอาร์เน สล็อตสำหรับการทำงานในถิ่นแอนฟิลด์ในฐานะผู้จัดการทีม โดยพอลเมอร์สันนะครับเชื่อว่าในตอนนี้ผมมองว่าอาร์เน สล็อตนั้นมีหน้าที่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือการทำหน้าที่ต้องเดินตามรอยเท้าของเจอร์เก้นคล็อปเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเขาจะไม่อนุญาตให้คุมทีมตามสไตล์การเล่นของตัวเองซึ่งผมก็มองว่ามันมีทั้งผลดีและผลเสียข้อดีก็คืออาร์เน สล็อตไม่จำเป็นจะต้องไปคิดอะไรมากเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของลิเวอร์พูลซึ่งผมก็มองว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียและข้อดีก็คืออาร์เน สล็อตไม่จำเป็นจะต้องคิดอะไรมากเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของเขาที่ลิเวอร์พูลเขาก็แค่ต้องศึกษาการทำงานทุกอย่างของเจอร์เก้นคล็อปและถ่ายทอดมันออกมาให้เหมือนกันแบบเป๊ะๆซึ่งผมก็เชื่อว่าการที่เป็นผู้จัดการทีมมืออาชีพนั้นสามารถทำเรื่องดังกล่าวได้ไม่ยากและ ที่สำคัญสำหรับข้อเสียก็คืออาร์เน สล็อตกำลังพบกับความกดดันที่ถาโถมเข้ามาแบบเต็มๆเพราะผลงานของเจอร์เก้นคล็อปนั้นถูกพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์แล้วแต่สำหรับอาร์เน สล็อตนั้นยังไม่ใช่เพราะเขายังไม่ได้เริ่มต้นทำงานเลยด้วยซ้ำดังนั้นหากเขาทำผลงานได้เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อป ที่เคยทำเอาไว้ได้ดังนั้นก็ถือว่าเสมอตัวแต่ถ้าหากเขาเป็นเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้แล้วก็เขาก็อาจจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งที่ลิเวอร์พูลได้เลย อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้ผมไม่สามารถรู้ได้ว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลจะให้อาร์เน สล็อตทำงานในรูปแบบไหนแต่ก็เชื่อได้ว่าในช่วงแรกนั้นเขาจะยังคงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปนั้นยังคงคุมทีมอยู่อาร์เน สล็อตอาจจะไม่อนุญาตให้เปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีมไปในทันทีตามที่ตัวของเขานั้นต้องการแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะฮะลิเวอร์พูลจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยและมันอาจจะต้องใช้เวลานานถึง หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลเลยทีเดียวสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลจึงมีความชัดเจนนะครับและแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะลืมเจอร์เก้นคล็อปไปได้บ้าง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ